ฝันว่าต่อยมวย เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้โดยทั่วไปเรื่องราวต่างๆ ก็ยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ท่านคาดหวังนะครับ อาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้น หรืออาจจะมีความรู้สึกสูญเสียนะครับทำให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจนะครับ ในเรื่องงานก็ระมัดระวังเรื่องความใจร้อนนะครับ งานมีปัญหาอาจจะโดนกลั่นแกล้ง ถูกทรยศหรือถูกหักหลังนะครับ ระวังตกงานหรือมีความคิดที่จะเปลี่ยนงานนะครับ ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ท่านอาจจะพบปัญหาความขัดแย้งกับหุ้นส่วนควรใช้ความรอบคอบให้มากๆนะครับ เรื่องการเงินนะครับก็จะมีภาระการเงินนะครับค่อนข้างหนักสำหรับท่านในช่วงนี้นะครับ อาจจะหมุนเงินไม่ทันนะครับ หรือว่ามีเรื่องเสียเงินกระทันหันนะครับ เรื่องความรักก็ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันมีโอกาสที่จะเลิกรา อกหักอย่างหนักนะครับ หรือว่าช่วงนี้นะครับสุขภาพจะไม่ค่อยดีนักนะครับ มีเกณฑ์ผ่าตัดหรือว่าในเรื่องของอุบัติเหตุก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่างจากคนรอบข้าง หรือว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนฝูงเก่าๆนะครับ อาจจะมีการนัดรวมญาตินะครับ หรือนัดพบปะพูดคุยกับเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกัน มานานนะครับ แล้วก็เป็นระยะเวลาที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง ระยะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะใช้โอกาสดีๆกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มีโอกาสที่จะได้โอกาสที่ดีสำหรับท่านด้วยนะครับ ในเรื่องการงานนะครับ ก็อาจจะได้งานอาจจะได้ข่าวเรื่องการงานจากเพื่อนฝูงนะครับ แล้วก็อาจจะได้เพื่อนใหม่จากที่ทำงานนะครับ ในความรักนะครับ ท่านก็อาจจะคนโสดนะครับ ก็อาจจะพบใครบางคนนะครับ จากการแนะนำของเพื่อนนะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วก็ปิ๊งกันมานะตอนหลังก็ได้ ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับเป็นไปได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักนะครับเรื่องงานท่านอาจจะได้เริ่มงานใหม่นะครับหรือว่าได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามานะครับต้องเรียนรู้ต้องมีการนะครับทำอะไรใหม่ๆนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มพูนทักษะใหม่ๆระเบียบใหม่ๆตรงนี้นะครับงานก็ท่านเองนะครับก็จะถูกประเมินงานนะครับเพราะว่า เจ้านายก็อาจจะดูว่าท่านเองนะครับยังเป็นจุดเริ่มต้นนะครับยังไม่มีบารมีกล้าแข็งเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจำเป็นนะครับที่จะท่านต้อง ใช้ความขวนขวายนะครับแล้วก็ทำผลงานให้มากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับการเงินนะครับก็เป็นช่วงที่เงินไม่ตึงตัวเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ไม่ถือว่าราบรื่นทีเดียวนะครับอาจจะมีเงินเข้ามานะครับพอหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยไปนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหลือเก็บมากนักนะครับความรักนะครับก็ยังเป็นช่วงที่เริ่มต้นนะครับที่ทำความรู้จักกันนะครับคงต้องใช้เวลาเรียนรู้ใช้เวลาดูใจกันนะครับเพื่อเราจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขได้ในระยะยาว ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับท่านจะรู้สึกว่าท่านเองนะครับมีความเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจนะครับในตัวท่านเองนะครับรู้สึกว่านะครับไม่มีอะไรที่ท่านไม่สามารถทำได้นะครับถ้าหากท่านลงมือทำแล้วก็จะทำอย่างเต็มที่นะครับท่านก็จะมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นประสบความสำเร็จแน่นะครับในความเป็นจริงต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีอะไร 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรเผื่อใจไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่างานที่เราทำบางครั้งมันอาจจะไม่สำเร็จครบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็คงต้องตามมาแก้ไขบ้างนะครับในท่านที่ทำงานนะครับที่เกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศนะครับหรือว่าติดต่อกับชาวต่างชาตินะครับเลือกไพ่ใบนี้นะครับก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับท่านมากครับมีโอกาสที่ก้าวหน้าในเรื่องของการงานมากขึ้นนะครับเรื่องการเงินนะครับช่วงนี้อาจจะต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความน่าใหญ่จนเกินไปหรือว่าการใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องสังคมนะครับเรื่องความรักนะครับหากท่านยังเป็นโสดอยู่นะครับเป็นผู้หญิงนะครับก็อาจจะเจอคนที่อายุมากกว่านะครับในคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับต้องใจคนรักบ้างนะครับจะได้ประคับประคองชีวิตรักให้ดียิ่งขึ้น หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 12 หมายเลข 20 หมายเลข 11 หมายเลข 4 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 4 หมายเลข 11 หมายเลข 12 หมายเลข 20